วัฏจักรอัดไอเนี่ยมันสามารถย้อนกลับไปได้จนถึงปี 1834 นะครับ ตอนที่ คนอังกฤษคนหนึ่งชื่อจาคอบเพอร์กินส์นะครับ ได้รับ สิทธิบัตรนะ patent สำหรับ เครื่องทำน้ำแข็งเป็นที่เป็นวัฏจักรปิดนะครับ เป็นระบบปิดนะครับ ใช้อีเทอร์นะครับ เป็นสารทำงาน แล้วก็มีอีเทอร์กับ สาร ระเหยง่าย อันอื่นเนี่ยนะครับเขาคงเอามาผสมกันนะ เป็นสารทำงานนะครับ อีเทอร์นี่เป็นสารเคมีแรกๆของมนุษย์ที่ใช้เลยเนาะ ใช้กับทุกอย่างเลยเนี่ยมาใช้เป็นสารทำความเย็นด้วย ถ้าในหนังที่เราดูอีเทอร์ก็เอาไว้ใช้แบบ ในหนังเก่าๆนี่อีเทอร์ใช้เป็นยาสลบเนาะ บางทีโจรใช้ เหยาะใส่ผ้าไปปิดปากเหยื่ออย่างเงี้ยนะก็คืออีเทอร์พวกนี้นะครับ ทีนี้ ตัวต้นแบบในการทำงานของเครื่องจักรอันนี้เนี่ย ก็สร้างขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เคยผลิตเป็นแบบเชิงพาณิชย์ใดๆนะผลิตมาเป็นเครื่องต้นแบบเท่านั้น พอมาปี 1850 นะครับ คนชื่อนี้นะครับอเล็กซานเดอร์ทไวนิง ก็เริ่มที่จะออกแบบแล้วก็สร้าง เครื่องทำน้ำแข็งแบบอัดไอนะครับ อันนี้ใช้สารที่เป็นเอทิลอีเทอร์แทน เพราะว่ามันก็ มีหาซื้อได้ในเชิงพาณิชย์นะครับ นะ อ๋อไม่ก็คือไอสารตัวนี้กลายเป็นสารที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์แล้วนะครับ ใน ระบบอัดไอนะครับ ตั้งยุคตั้งช่วงเริ่มต้นเลยเนี่ยไอ้ระบบทำความเย็นแบบอัดไอนี่มันใหญ่นะครับใหญ่ แล้วก็ หลักๆก็ใช้ผลิตน้ำแข็งนะครับใช้ในการกลั่น เครื่องดื่มเนี้ยกลั่นเบียร์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไว้ เป็น cold storage ก็คือเป็นห้องเย็นนะครับเอาไว้เก็บถนอมอาหารนะครับ เมื่อตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยังแถมยังขับเคลื่อนด้วย เครื่องยนต์ steam ด้วยนะครับเครื่องยนต์ไอน้ำด้วย พอมาปี 1890 นะครับ มีเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ขนาดเล็กเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ยมันออกมาใช้นะครับ เขาก็ทำเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านี่แหละนะครับ เอามาต่อเข้ากับระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับแล้วก็เริ่มเอามาใช้แทนที่ ระบบเก่าๆนะครับ ระบบทำความเย็นก็ เริ่มปรากฏใน Butcher Shop ก็ อะไรนะร้านขายเนื้อนะครับ แล้วก็ในบ้านนะครับ ตอนปี 1930 นี่มาจะสงครามโลกครั้งที่2แล้วอันนี้เป็นช่วง อะไรนะGreat Depression อ่ะก็คือเป็นช่วงเศรษฐกิจแย่ตกต่ำทั้งโลกอ่ะแล้วมันก็เลยนำพาไปสู่สงครามโลกนะครับ แล้วก็อย่างบ้านเรานี่ก็ถ้าเป็น 1932 ก็ตรงกับ 2475 นะเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ช่วงนั้นก็ คล้ายๆกับก็ถูกบีบด้วยสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกอยู่เหมือนกันนะครับในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นี่ก็ให้เห็นไทม์ไลน์นะจะได้นึกออกว่าช่วงที่ชาวโลกเขาทำ อะไรอะเครื่องทำความเย็นต้นแบบกันนะประเทศเราอยู่ตรงไหนกันนะครับ ในปี 19 พอมาถึงช่วง 1930 เนี่ย การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ทำให้ เรามี ระบบทำความเย็นแบบอัดไอ ซึ่งมัน มีประสิทธิภาพเลยแหละนะค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยแหละนะครับ แล้วก็เชื่อถือได้นะครับ reliable ก็คือไม่ได้เจ๊งบ่อยๆนะครับไม่ได้ใช้ไปดับใช้ไปเจ๊งแล้วไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ย reliable ก็คือ เปิดเมื่อไหร่ใช้ได้ทันทีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ไม่แพง นะครับพอมาถึงช่วงใกล้ๆสงครามโลกครั้งที่2นี่ก็ ระบบทำความเย็นนี่ค่อนข้างจะเสถียรละนะครับค่อนข้างเสถียรละ นะ ถัดไปจะเป็นตัวอย่างการคำนวณละนะครับ